เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาที่เราท่องอินเทอร์เน็ตเนี่ย คอมพิวเตอร์หรือมือถือของเรา มันไปคุยกับเว็บไซต์ที่อยู่คนละซีกโลกได้ยังไงกันนะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันครับ กับสิ่งที่เรียกว่า IP address ซึ่งถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือที่อยู่บ้านของเราดีๆ นี่เองแหละครับ แต่เป็นที่อยู่ในโลกดิจิตอล เอาแล้วคำถามก็คือ คอมพิวเตอร์เป็นล้านๆเครื่องเลยนะบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันหากันเจอได้ยังไง มันมีอะไรเป็นตัวบอกล่ะครับว่าใครเป็นใครอยู่ตรงไหน มาดูกันครับ คำตอบก็คือเจ้านี่เลยครับ IP address นึกภาพตามง่ายๆเลยนะ มันก็คือที่อยู่ดิจิทัลนั่นแหละครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะ ที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้เนี่ยต้องมี เหมือนบ้านเราที่ต้องมีบ้านเลขที่ ไม่งั้นบุรุษไปรษณีย์ไปส่งจดหมายไม่ถูกใช่ไหมครับ หลักการเดียวกันเป๊ะเลย เอาล่ะ เรามาเจาะลึกกันอีกนิด ไอ้ที่บอกว่าเป็นที่อยู่เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขยาวๆพรืดเดียวนะครับ จริง ๆ แล้วมันมีโครงสร้างของมันอยู่ ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบนะ ง่ายสุดๆเลย มันคือชื่อหมู่บ้านกับบ้านเลขที่ครับ ใช่แล้วครับ ใน IP address เนี่ย มันจะแบ่งเป็น สอง ส่วนชัดๆ เลยนะ ส่วนแรกเขาเรียกว่า network ID อ่ะ เราจะเรียกมันเล่น ๆ ว่าชื่อหมู่บ้านก็แล้วกัน มันมีไว้บอกว่าคอมพิวเตอร์เราอยู่ในเครือข่ายกลุ่มไหน ส่วนที่ สอง คือ host ID อันนี้ก็คือบ้านเลขที่นั่นเองครับ เป็นตัวบอกเป๊ะๆเลยว่าคือเครื่องไหนในหมู่บ้านนั้น ดังนั้น keyword สำคัญมันอยู่ตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์ สอง เครื่องนะ มี Network ID หรือชื่อหมู่บ้านเหมือนกันเป๊ะๆเลยเนี่ย แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่ามันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะสิ อยู่ใน network เดียวกัน แล้วมันก็จะคุยกันได้โดยตรงเลย ง่ายๆ แบบนั้นเลย ทีนี้เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น ไอ้ที่อยู่ดิจิตอลพวกนี้เนี่ย มันก็มีกฎกติกาของมันเหมือนกันนะครับ เขามีการจัดกลุ่มกันด้วย ซึ่งเขาเรียกกันว่าคลาสของ IP อารมณ์เหมือนจัดระเบียบหมู่บ้านในโลกดิจิตอลเลยครับ แล้วมีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือไอ้ตัวเลข IP ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย อย่าง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามสี่ เนี่ยนะ อันเนี้ยคือภาษาคนครับ เพื่อให้เราอ่านง่าย ๆ แต่สำหรับคอมพิวเตอร์แล้วมันไม่เห็นแบบนี้ครับ มันเห็นเป็นเลข ศูนย์ กับ หนึ่ง ยาวๆเลย ที่เรียกว่าเลขฐาน สอง นั่นแหละครับ ใช่เลยครับ มันคือคนละภาษากันเลย แต่ความหมายเดียวกัน ไอ้เลข ศูนย์ กับ หนึ่ง ที่ว่าเนี่ยใน IP address แบบมาตรฐานที่เราใช้กันทุกวันนี้ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า ไอ พี วี โฟร์ เนี่ยนะ มันมีทั้งหมด สามสิบสอง ตัวครับ หรือ สามสิบสอง บิต เขาจะแบ่งเป็น สี่ ชุด ชุดละ แปด ตัว แล้วรู้ไหมครับว่าไอ้เลข สามสิบสอง ตัวนี้แหละ คือตัวที่กำหนดเลยนะว่า โลกเราจะมี IP address ได้มากสุดแค่ประมาณ สี่พัน ล้านที่อยู่เท่านั้นเอง และลองคิดดูสิครับ ที่อยู่ตั้ง สี่พัน ล้านที่อยู่เนี่ย ถ้าไม่มีการจัดระเบียบมันจะวุ่นวายขนาดไหน เขาก็เลยต้องแบ่งมันออกเป็นกลุ่มๆไงครับ ซึ่งกลุ่มพวกนี้แหละที่เรียกว่าคลาส โดยหลักๆ ที่เราเจอกันบ่อยๆ เลยนะ ก็คือคลาส A B แล้วก็ C แล้วคำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่า IP ที่เราเห็นเนี่ยมันอยู่คลาสไหน มีtrick ง่ายๆเลยครับ ง่ายมากๆ ให้ดูแค่ตัวเลขชุดแรกสุดเลย ถ้ามันเริ่มด้วยเลข หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก ฟันธงคลาส A ถ้าเริ่มด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คลาส B และถ้าเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองร้อยยี่สิบสาม นั่นคือคลาส C ครับ ที่เขาแบ่งแบบนี้ก็เพื่อความเหมาะสมไงครับ องค์กรใหญ่ ๆ ที่ต้องการ IP เยอะ ๆ ก็ไปใช้คลาส A ส่วน network เล็ก ๆ อย่างตามบ้านเราก็ใช้คลาส C จะได้ไม่เปลืองทรัพยากร พอมาดูโครงสร้างของคลาส A นะ จะเห็นเลยว่ามันน่าสนใจมาก ส่วนที่เป็นชื่อหมู่บ้านอะมีนิดเดียวเอง แต่ส่วนที่เป็นบ้านเลขที่นี่สิ โอ้โห เยอะมาก แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหมู่บ้านของคลาส A หมู่บ้านเดียวนะ มีบ้านได้เป็นล้านล้านหลังเลย ใหญ่สุดๆ ทีนี้สลับมาดูคลาส C บ้าง กลับกันเลยครับ ตรงข้ามแบบคนละขั้ว คราวนี้ส่วนที่เป็นชื่อหมู่บ้านเยอะมาก แต่ส่วนบ้านเลขที่น่ะมีนิดเดียว นั่นก็หมายความว่าคลาส C เนี่ยเขาออกแบบมาให้มีหมู่บ้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ในแต่ละหมู่บ้านก็จะมีบ้านอยู่ไม่กี่หลัง เหมาะกับเครือข่ายเล็ก ๆ นั่นเองครับ เอาละมาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือ IP address เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ประเภทเดียวนะครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า IP สาธารณะ หรือ Public IP กับ IP ส่วนตัวหรือ Private IP ถ้าจะให้เข้าใจง่ายที่สุดนะ ให้นึกถึงชื่อจริงกับชื่อเล่นของเราเลย หลักการมันง่ายๆ แบบนี้เลยครับ Public IP ก็คือชื่อจริงของเรานี่แหละ ชื่อพร้อมนามสกุลเลยนะ ที่ต้องมีหนึ่งเดียวในโลก ห้ามซ้ำกับใครเด็ดขาด เราจะใช้ชื่อนี้แหละเวลาออกไปท่องโลกอินเทอร์เน็ต ส่วน private IP อันนี้คือชื่อเล่นครับ เอาไว้เรียกกันเอง เฉพาะคนในบ้านหรือในออฟฟิศเท่านั้น ไอ้เจ้า private IP หรือชื่อเล่นเนี่ยนะ มันใช้กันแค่ในบ้านจริง ๆ ครับ อย่าง IP ที่เห็นบ่อยๆเลย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง อะไรสักอย่างเนี่ย บ้านเราก็ใช้ได้ บ้านข้างๆ ก็อาจจะใช้เบอร์เดียวกันเลยก็ได้ เหมือนชื่อเล่นนั่นแหละครับ ที่อาจจะมีคนชื่อซ้ำกันได้ในต่างครอบครัว แต่ข้อแม้สำคัญคือ ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ย ห้ามมีคนใช้ชื่อเล่นซ้ำกันนะ เดี๋ยวเรียกแล้วงง ตัดภาพมาที่ Public IP หรือชื่อจริงของเรา โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ อันนี้ต้องมีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้น ย้ำว่าหนึ่งเดียวห้ามซ้ำเด็ดขาด เป๊ะเหมือนเลขบัตรประชาชนเลย แล้วที่สำคัญคือ ถ้าไม่มีไอ้เจ้า Public IP ตัวนี้นะ เราจะออกไปเล่นเน็ตไม่ได้เลยครับ อ่ะ แล้วทีนี้ชื่อจริงกับชื่อเล่นมันทำงานด้วยกันยังไง มันมีกระบวนการหนึ่งครับ เขาเรียกว่า NAT คิดภาพตามนะครับ เวลาเราอยู่บ้านเนี่ย คอมเรามือถือเราจะได้ชื่อเล่นมาก่อน ก็คือ private IP แต่ทันทีที่เราจะเข้าเว็บเราเตอร์ที่บ้านเราเนี่ยแหละครับ จะทำหน้าที่เหมือนเป็นนายทะเบียนเลย มันจะเปลี่ยนชื่อเล่นของเราให้กลายเป็นชื่อจริงของบ้านเรา ซึ่งก็คือ public IP ก่อนที่จะส่งข้อมูลออกไปข้างนอก เจ๋งไหมล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะเริ่มคิดว่า โอ้โห แล้วเราต้องมารู้เรื่อง หมู่บ้าน บ้านเลขที่ ชื่อจริง ชื่อเล่นอะไรพวกนี้ไปทำไมเนี่ย จะบอกว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยคือหัวใจของการสื่อสารในโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ สถานการณ์แรก คอมพิวเตอร์สองเครื่องนี้ สังเกตดีๆนะ มีชื่อหมู่บ้านเหมือนกันเป๊ะเลย ต่างกันแค่บ้านเลขที่นิดหน่อย ในเคสแบบนี้ คอมสองเครื่องนี้คุยกันได้โดยตรงเลยครับ ส่งข้อมูลหากันได้เลย เหมือนเราตะโกนคุยกับเพื่อนบ้านข้ามรั้ว ง่าย ๆ แบบนั้นเลย แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ที่สองล่ะ คอมพิวเตอร์สองเครื่องอยู่คนละหมู่บ้านกันเลย เห็นไหมครับ แบบนี้คุยกันตรงๆไม่ได้แล้วนะครับ จะส่งข้อมูลหากันเนี่ย ต้องส่งผ่านอุปกรณ์ตัวกลางที่เราเรียกกันว่าเราเตอร์ ซึ่งมันก็ทำหน้าที่เหมือนอ๋อเหมือนบุรุษไปรษณีย์นั่นแหละครับ คอยส่งจดหมายข้ามหมู่บ้านให้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ระบบ network เนี่ย มันต้องรู้ให้ได้ก่อนว่า ไอ้คอมพิวเตอร์ที่เราจะส่งข้อมูลไปหาเนี่ย มันอยู่หมู่บ้านเดียวกับเรา หรืออยู่คนละหมู่บ้าน เพื่อที่มันจะได้เลือกทางส่งข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดได้นั่นเองครับ โอเค งั้นเรามาสรุปทุกอย่างที่คุยกันมาวันนี้แบบสั้นๆ จำง่ายๆ สาม ข้อเลยนะ หนึ่ง. IP address ก็คือที่อยู่บ้านของเราในโลกดิจิทัล สอง. มันแบ่งเป็นหมู่บ้านกับบ้านเลขที่ และ สาม. เวลาอยู่บ้านเราใช้ชื่อเล่นหรือ private I P แต่พอจะออกไปข้างนอก เราต้องใช้ชื่อจริงหรือ public I P ครับ และนั่นก็คือพื้นฐานทั้งหมดของเรื่อง IP address ครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะว่าที่อยู่แบบที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ที่เรียกว่า ไอ พี วี โฟร์ มันกำลังจะหมดโลกแล้ว ใช่ครับ มันกำลังจะหมดแล้วคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วอินเทอร์เน็ตจะทำยังไงต่อไป เราจะก้าวไปข้างหน้ากันได้ยังไง น่าคิดและน่าติดตามมากๆครับ